ป้าจ๊ะ
จ้ะ
ป้าเอาชานมแก้วหนึ่งจ้ะ
จ้า มาทำอะไรแถวนี้จ้า
อ๋อพอดีมาดูคอนโดแถวนี้ค่ะ
เฉียบ นั่งก่อนจ้ะ ป้าว่าโครงการนี้น่าสนแบบห้องมี2แบบดู modern มากมีพื้นที่ใช้สอยกว้างมีสระว่ายน้ำฟิตเนสสนามเด็กเล่น ส่วน2โครงการนี้มีแบบให้เลือกอีกเยอะทั้งแบบสตูดิโอและ one bedroom ใกล้โรงพยาบาลใกล้โรงเรียนคืออนาคตน่ะหนูอยากจะมีลูกอะ
ป้ามีอีกปะ
ขายน้ำเหอะ ข้อมูลบ้านเยอะที่สุดต้องเรา Baania.com เรารวบรวมทุกข้อมูลการซื้อบ้านไว้ให้คุณหาแบบง่ายๆ โครงการบ้านนับพันแบบบ้านนับหมื่น เปรียบเทียบโครงการและดูรีวิวแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญประกอบการตัดสินใจ ง่าย ครบจบเว็บเดียว Baania.com